กัลฟ์เคียงข้างทหารมอบเงินเยียวยา ยี่สิบสาม ล้าน ยี่สิบสาม ครอบครัว ด้วยกองทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท ดูแลกำลังพลพลีชีพเพื่อชาติ สิบแปด วันของเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาจากข้อพิพาทเขตแดน กองทัพไทยย้ำปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทหารทุกนายที่แลกชีวิตพลีชีพในสมรภูมิ ถูกจารึกบนแผ่นดินอย่างสมเกียรติยศค่ะ รวมถึงได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากกองทัพ และกองทุน หนึ่งร้อย ล้านบาทที่จัดตั้งจากกัลฟ์ ดีเวลลอปเมนต์ เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาทหารที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ในการรับมอบเงินช่วยเหลือและสดุดีทหารกล้าจัดขึ้นที่กองบัญชาการกองทัพบกนำโดยพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก พร้อมด้วยแม่ทัพกุ้งพลเอกบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นผู้แทนรับมอบเงินจากนายสารัตน์รัตนาวดีประธานกรรมการบริหารของกัลฟ์ ซึ่งเผยความรู้สึกว่าเสียใจในความสูญเสียและเข้าใจหัวใจของครอบครัวทหารค่ะเพราะคุณพ่อของตนก็เป็นทหารเช่นกันที่ผ่านมาจึงสนับสนุนงานของทหารแนวหน้าด้วยเทคโนโลยีในเครือของกัลฟ์เช่นเทคโนโลยีดาวเทียมที่มีอยู่กับกองทัพและตั้งใจตั้งกองทุนเพื่อเยียวยาครอบครัวที่อยู่แนวหลังค่ะ
ในนามของบริษัทกัลฟ์นะครับแล้วก็ในนามของคนไทยคนหนึ่งนะครับที่เห็นตามข่าวในเรื่องความขัดแย้งแล้วก็สงครามที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องทางตรงเราก็อาจจะช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเรื่องดาวเทียมเรื่องที่เรามีอยู่กับกองทัพนะครับ ในขณะเดียวกันทางอ้อมแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นบริษัทไทยนะครับ ก็รู้สึกในความเสียสละของทหารที่อยู่ในในแนวหน้านะครับแล้วก็รู้สึกถึง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในฐานะคนไทยแล้วก็กับกองทัพแล้วก็กับครอบครัวของทหารที่ต้องต้องเสียชีวิตทุกท่านนะฮะ ก็ได้มีการตั้งกองทุนไว้ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะสำหรับครอบครัวที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาความสูญเสียหรือว่ารายได้หรือของเสาหลักของครอบครัวไปนะครับก็จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับทหารที่ที่มีอยู่แล้วก็กับครอบครัวที่ต้องสูญเสียไปนะครับ
กองทุนร้อยล้านมอบเงินให้กับครอบครัวทหารผู้สูญเสียรอบก่อน สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ รอบนี้อีก ยี่สิบสาม ล้านบาทและอีก สิบ กว่าล้านในการเยียวยาผู้บาดเจ็บ นี่จึงเป็นอีกน้ำใจยิ่งใหญ่ ความเห็นใจความห่วงใยรักแผ่นดิน ส่งต่อกับแนวหน้าที่ทำหน้าที่แทนคนไทย ปกป้องชาติและแผ่นดินค่ะ